วันนี้ เรื่องจำนำข้าวเป็นส่วนใหญ่นะครับเดี๋ยวคุณหมอวรงค์จะลงมาด้วยนะครับแล้วก็มีทั้งผมด้วยแล้วก็ คุณมาริกาก็จะพูดเรื่องของ ข้าวเน่าในโกดัง หลายแห่งทั่วประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะขออนุญาตไปที่เรื่อง โครงการบริหารจัดการน้ำก่อนนะครับเพราะว่า เรื่องข้าวจะได้เก็บไว้ในตอนท้ายด้วยกัน
พี่นาเขาจะเดินเข้ามาเขาเข้าถึงที่แบบกินเดินมา
ดู record ไปเลย
ครับ ไปที่เรื่องน้ำก่อนนะครับเพราะว่าวันนี้เรื่องที่เข้าครม.มีเรื่องสำคัญ2ประการซึ่งผมคิดว่า เป็นเรื่องที่รัฐบาลเองก็หาคำตอบให้กับสังคมไม่ได้ แล้วขณะนี้ สิ่งที่รัฐบาลพยายามกระทำอยู่ก็คือ ไม่ใช่การค้นหาความจริงหรือเรื่องของการแก้ไขปัญหาให้เป็นไปตามความถูกต้อง แต่เป็นเรื่องของการที่พยายามจะปิดบังแผล โดยเฉพาะโครงการจำนำข้าวหรือแม้แต่เรื่องของการใช้เงินกู้ การบริหารจัดการน้ำ 300,000 ล้าน ไปที่เรื่องเงินกู้ก่อนนะครับเพราะว่าบ่ายวันหลังประชุมครม.วันนี้ ทราบว่าท่านนายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้คุณปลอดประสบสุรสวดีกับคุณนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาล ออกมาชี้แจงกับสาธารณะเรื่องของรายละเอียดโครงการกู้เงินประมาณ 300,000 ล้านโดยมี4บริษัทนั้นเข้ารับงาน มีส่วนลดให้กับประเทศไทย เดิมนะครับ73ล้านจาก 300,000 ล้าน และคาดว่าวันนี้อาจจะมีการต่อรองราคาเพิ่มเติมหลังจากที่กบอ.ได้มีการประชุมหารือร่วมกัน สิ่งที่ผมอยากจะให้ท่านนายกรัฐมนตรีนั้นได้มอบหมาย ให้คุณนิวัฒน์ธำรงกับคุณปลอดประสบ ได้ชี้แจงกับสาธารณะในวันนี้นะครับ ผมคิดว่าหลักๆมีอยู่ 3-4 ประการ ประการที่1ก็คือว่า ผมอยากให้ท่านนายกรัฐมนตรีนั้นได้ นำข้อเสนอของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ที่มีข้อเสนอหลายประการนะครับ รวมทั้งข้อห่วงใยในโครงการบริหารจัดการน้ำที่ดูแล้วมีความไม่โปร่งใส และเอื้อต่อการทุจริตคอร์รัปชันได้ง่ายดาย ประการหนึ่งที่ปปช.ได้ติงไว้นะครับก็คือเรื่องของราคากลาง การประมูลโครงการ 300,000 ล้านครั้งนี้เป็นโครงการการประมูลที่ไม่มีการกำหนดราคากลาง หมายความว่า มีแต่เพียงบอกสเปคคร่าวๆว่าจะสร้างอ่างเก็บน้ำใหญ่ขนาดไหน จะสร้างเขื่อนลักษณะใดทางน้ำไหลหรือฟลัดเวย์จะเป็น บริเวณไหน แต่ไม่มีการบอกครับว่าราคาประเมินหรือราคากลางของสิ่งก่อสร้างแต่ละอย่างที่อยู่ในกระบวนการประมูล 300,000 ล้านนี้ มีการกำหนดราคามาตรฐานไว้อย่างไร ผมคิดว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ท่านนายกจะต้องแก้ไขครับเพราะว่า นอกจากการไม่กำหนดราคากลางจะเปิดให้โอกาสให้มีการทุจริตคอร์รัปชันได้ง่ายแล้ว จะทำให้งานไม่ประสบความสำเร็จ จากเรื่องของการที่มีการ ออกแบบไปสร้างไปหรือที่เรียกว่า Design and Build ประการต่อมาครับในเรื่องนี้ผมคิดว่า เรื่องสำคัญที่สุดที่ท่านนายกพูดย้ำอยู่เสมอแต่ไม่มีการนำมาปฏิบัติจริงก็คือ เรื่องของการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน การใช้เงินกู้ 300,000 ล้านนั้นเป็นการใช้เงินภาษีของพี่น้องประชาชน แต่ขณะนี้ดูเหมือนว่าคนที่รับผิดชอบอย่างคุณปลอดประสบสุรัสวดี จะพยายามที่กีดกัน ผู้ที่เป็นเจ้าของเงินให้มีส่วนรู้ส่วนร่วม ในการออกแบบหรือร่วมของการศึกษาผลกระทบ ภาคประชาชนไม่ได้รับความร่วมมือ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการศึกษาผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อมการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน หรือผลกระทบด้านนิเวศวิทยาอื่นๆสิ่งเหล่านี้ท่านนายกต้องรีบมอบหมายให้คนที่เกี่ยวข้อง ไปทำความเข้าใจกับภาคประชาชนถ้าท่านนายกมีความจริงใจในการเดินดำเนินโครงการนี้โดยไม่หวังผลประโยชน์หรือเรื่องของการทุจริตเงินภาษีประชาชน การรับฟัง ข้อเสนอของภาคประชาชนหลายกลุ่มหลายฝ่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณอุเทนชาติพินโยเองซึ่งเคยทำงานกับท่านนายก แต่ขณะนี้เป็น หัวหอกในการคัดค้านการดำเนินโครงการนี้ ก็ย่อมแสดงให้เห็นแล้วว่าโครงการนี้ มีปัญหาในทางปฏิบัติ ผมเรียนว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่ท่านนายกจะต้องรีบแสดงความจริงใจ ในการแก้ไข และป้องกันปัญหาการทุจริต ปัญหาความไม่สำเร็จของโครงการที่จะเกิดขึ้นในอนาคต สิ่งเหล่านี้ผมอยากฝากไว้นะครับไม่อยากให้ท่านนายก มอบหมายให้ท่านรัฐมนตรีแต่ละคนออกมาพูดแล้วก็เพียงแต่รับคำสั่งไปบิดเบือนข้อเท็จจริง ไปล้างหูไปเป่าสมองประชาชน ล้างสมองเป่าหูประชาชน เพื่อให้ยินยอมกับโครงการที่อาจจะสร้าง อนุสาวรีย์ทุจริตคอร์รัปชันให้กับประเทศไทยไปตลอดกาล นั่นเป็นประการที่1นะครับในเรื่องของโครงการบริหารจัดการน้ำซึ่งผมคิดว่าสำคัญที่ท่านนายกจะต้องแสดงบทภาวะผู้นำในวันนี้ ประการที่2นะครับเรื่องข้าว เมื่อวานนี้นะครับคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติ โดยคุณวราเทพออกมายอมรับ ตรงกันแล้วนะครับว่าการจำนำข้าวนาปีฤดูการผลิต 54/55 และนาปรัง 55 มีตัวเลขการขาดทุนอยู่ประมาณ 136,000 ล้านบาทเปิดชาร์ตฉบับแรกนะครับ ถ้าจำกันได้ชาร์ต ขาดทุนอันนี้เป็นชาร์ตที่คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เป็นผู้แถลงด้วยตัวเองเมื่อประมาณ2สัปดาห์ก่อน ตัวเลข 136,000 ล้านของกขช.ที่คุณวราเทพยอมรับเมื่อวานนี้ ค่อยๆไปนะครับ ก็คือตัวเลขที่ บวกกันระหว่าง ฤดูการผลิต นาปี 54/55 และนาปรัง 55 ก็คือ 1,963 ล้านบวก 93,993 ล้าน 2 ตัวบนนะครับ2ตัวบนบวกกันก็ได้ 136,000 ล้าน ตามที่คุณวราเทพพูดเมื่อวานนี้เป๊ะ เพราะฉะนั้นประการที่1ผมอยากจะย้ำนะครับว่าตัวเลขที่คุณอภิสิทธิ์และพรรคประชาธิปัตย์นำมาเปิดเผยนั้น เป็นตัวเลขจริง ที่นำมาจาก ภาคราชการและส่วนราชการของรัฐเอง วันนี้คุณวราเทพก็ยอมรับแล้วนะครับตัวเลขที่เรานำมาเปิดเมื่อ2 สัปดาห์ที่แล้วตรงกับคุณวราเทพทุกประการ เพียงแต่ที่ไม่ตรงมีอย่างเดียวครับ คุณวราเทพยอมรับตัวเลขบรรทัดที่1บรรทัดที่2นำมาบวกกัน แต่สิ่งที่คุณวราเทพไม่ยอมรับในขณะนี้ก็คือ บรรทัดสุดท้ายฮะ คือ 84,071 ล้านตรงนี้ ที่คุณวราเทพยังไม่ยอมรับ ตามทันนะครับคุณวราเทพบอกว่าปิดบัญชีได้เฉพาะ นาปี 54/55 นาปรัง 55 แต่นาปี 55/56 เนี่ย ยังปิดไม่ได้ ก็เลยยอมรับว่ามันมี 136,000 ล้านขาดทุนแน่ๆแล้ว ทีนี้ถามว่า 84,000 ล้านขณะนี้ ซึ่งเป็นตัวเลขของคณะอนุกรรมการปิดบัญชีของคุณสุภาซึ่งยืนยันตัวเลขนี้ทั้งหมดในวันที่ 31 มกราคม 2556 ถามว่าคุณวราเทพทำไมถึงไม่ยอมรับตัวเลขบรรทัดสุดท้าย 84,000 ล้าน เพราะอย่างนี้ครับ <coughs> คุณวราเทพบอกว่า มันมีข้าวสารอยู่อีก 2.5 ล้านตัน ที่ตกสำรวจ 2.5 ล้านตันนี้ ยังไม่ได้นับรวม ในข้าวในสต็อกที่โครงการอนุกรรมการปิดบัญชีนั้นลงตัวเลข เพราะฉะนั้นคุณวราเทพอ้างว่าในเมื่อสต็อกมันยังไม่นิ่ง มันมีอีก 2.5 ล้านตัน มูลค่าตรงนี้จะประมาณ 40,000 ล้านบาทหมายความว่าจะให้ไปหักกับ 84,000 อันนี้ คำถามก็คืออย่างนี้ครับเดี๋ยวคุณหมอวรงค์จะพูดเรื่องนี้ต่อ คำถามก็คือตัวเลขที่พวกผมไปเช็คตรวจสต็อกมาเนี่ย คณะอนุกรรมการเขาไม่ได้คำนวณผิดนะครับ ตัวเลขข้าวสารกับข้าวเปลือกมันตรงกันเดี๋ยวคุณหมอวรงค์จะขยายความในเรื่องนี้นะครับแต่ผมฝากตรงนี้ไว้ ว่าที่ขณะนี้พยายามจะอ้างว่าสต็อกมันไม่แม่นระหว่างอคส.กระทรวงการคลังกระทรวงพาณิชย์เนี่ยมันไม่จริง ขณะนี้ปัญหาของคุณวราเทพกับรัฐบาลก็คือว่า ยอมรับ2ตัวบนแล้วแต่พยายามจะมาลดตัวล่าง และพยายามไม่ให้ตัวเลขมาถึง 260,000 ล้าน เอาอย่างนี้นะครับผมเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งถ้าเราบวก3ตัว มันได้ 220,000 ถามว่า 260,000 มาจากไหนฮะ จริงๆแล้วถ้าบวกจริงๆผมว่าจะเลย 260,000 เพราะไปดูในหนังสืองบประมาณประจำปีของรัฐบาลท่านมีภาระดอกเบี้ยจ่ายขาดให้กับโครงการจำนำข้าวอีกประมาณปีละ 15,000 ล้าน เพราะฉะนั้น2ปี 30,000 นะครับบวกเป็น 250,000 ยังไม่นับค่าบริหารจัดการจัดเก็บซึ่งเขาประเมินอยู่ประมาณปีละ10,000 กว่าล้าน เพราะฉะนั้นมันจะเหยียบ 300,000 ล้านเอาไม่ใช่ 260,000 ล้านครับผมย้ำอีกครั้งนะครับอย่าไปเล่นตัวเลขเลยครับว่า 260,000 แล้วคุณจะมาบอกว่ามันไม่ใช่มัน 245,000 อย่ามาลงรายละเอียดเลยครับ เอาว่าตัวเลขจริงๆมันจะเลย 260,000 ด้วยซ้ำไป แต่สิ่งที่คุณพยายามทำขณะนี้พยายามจะปรับตัวเลขไม่ให้มันตรงกับภาคประชาชนหรือฝ่ายค้านที่เขาตรวจสอบแล้วก็บอกว่าตัวเลขมันผิดไม่ใช่ครับไม่ใช่ประเด็น ผมย้ำอีกครั้งนะครับว่านี่เป็นตัวเลขจริงแล้ววันนี้คุณวราเทพเองก็ยอมรับ ให้มันตรงกันแล้วนะครับทีนี้ปัญหาคือว่า 2.5 ล้านตันที่คุณอ้าง ว่ามันยังมีสต็อกอยู่ซึ่งไม่ตรงกับข้อมูลของเรานั้นเนี่ย แต่ผมมีความกังวลครับว่า ไอ้ 2.5 ล้านตันที่อ้างว่ามีอยู่นั้นเนี่ย มันไปสอดคล้องและใกล้เคียงกับตัวเลขเข้าถุงล่องหนที่เป็นข่าวเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ มีข่าวออกมานะครับว่าองค์การคลังสินค้าหรือว่าอคส.เนี่ย รับภาระที่จะต้องทำข้าวถุงราคาถูกให้กับประชาชน ทำตั้งแต่เดือนมกราคมถึงมิถุนายน 2556 ระยะเวลาโครงการ 6 เดือน หมายความว่าโครงการนั้นขณะนี้ผ่านมา 5 เดือนครึ่งแล้ว เหลืออีกครึ่งเดือนจะต้องจบโครงการ ตามแผนของอคส.ครับ โครงการนี้จะต้องทำข้าวถุงทั้งหมด 1,800,000 ตัน เอาข้าวมาทำซอยเป็นถุงย่อยเลยนะครับปริมาณทั้งหมด 1,800,000 ตัน แต่ปรากฏว่าอนุกรรมการของทางวุฒิสภาเขาตรวจสอบ และองค์การคลังสินค้ายอมรับ ว่าจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ย ข้าวถุงที่นำมาทำแจกจ่ายในราคาถูกให้กับประชาชนนั้นจำหน่ายในราคาถูกนั้น มันออกมาเพียง 1.44 แสนตัน หมายความว่า ข้าวอีกถึง 1.66 ล้านตันนะครับ ที่ยังข้าวที่ทำมาทำแล้ว 1.34 ขอประทานโทษนะฮะ 1.34 ล้านตันที่นำมาผลิตข้าวถุงจริง แต่มันมีข้าวอีก 16.1 โทษนะฮะข้าวถุงล่องหนไป 1.66 ล้านตัน ข้าวที่ออกมาเพียง 1.4 แสนตันโทษผิดโทษอีกทีครับ ทั้งหมด 1.8 ล้านตันนะครับ 1.8 ล้านตันต้องนำข้าวออกมาจำหน่ายในราคาถูกให้กับประชาชน แต่โครงการนี้มีเพียงนำออกมาเพียง 1.4 แสนตัน อีกประมาณ 1.66 ล้านตันนั้นมันล่องหนไป นะครับทั้งหมดต้อง 1.8 นะครับขณะนี้ออกมาเพียงแสนกว่าอีกประมาณ 1.66 ล้านตันนั้นมันล่องหนหายไป เพราะฉะนั้นคำถามของผมก็คือว่า ข้าวที่มันหายไปตรงนี้ มันถูกคำนวณในสต็อก ของนาปี 2555/56 ด้วยหรือไม่ เพราะอยู่ดีๆข้าวมันหายจากสต็อกครับเพราะเขาลงบัญชีว่าข้าวตรงนี้ถูกนำกันออกไปเป็นข้าวจำหน่ายราคาถูกให้กับประชาชนแล้ว แต่มันไม่ออกสู่ตลาด มันหายไปไหนครับ แล้วมูลค่าความเสียหายที่เกิดขึ้นตรงนี้เขาคำนวณจากปริมาณ 1.66 ล้านตันที่ข้าวหายไปนะครับคูณกับราคาตลาด รัฐเสียหายรายได้หายไปทั้งหมด 25,730 ล้านบาท 25730 ล้านบาท ตรงนี้เป็นสิ่งที่ต้องตั้งคำถามครับว่า ท่านตรวจสต็อกตรงนี้หรือไม่ ที่บอกว่าวันนี้สต็อกมันยังไม่ตรงกันทั้งอคสทั้งกระทรวงคลังทั้งพาณิชย์เนี่ย เพราะมันมีข้าวที่ล่องหนไปอย่างนี้หรือไม่ฮะ แล้วตัวเลขมันก็ใกล้เคียงนะครับที่คุณวราเทพบอกว่ามีข้าวอีก 2.5 ล้านตันอยู่ในสต็อกตรงนี้มันก็ประมาณ 1.7 นะครับ ผมก็คิดว่าท่านนับสต็อกซ้ำ หรือท่านทำสต็อกผีสต็อกลมกันหรือไม่ฮะ ตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับที่ผมคิดว่าท่านก็ต้องทำความกระจ่างให้เกิดขึ้น กับสาธารณะ เพราะตัวเลขของท่านยิ่งพูดยิ่งมั่วครับ ยิ่งไปกันใหญ่ แล้วก็มีแผลเปิดออกมาเป็นเรื่องใหม่ตามมาเรื่อยๆสิ่งนี้ผมอยากให้คุณวราเทพและผู้ที่เกี่ยวข้องได้ลงไปตรวจสอบอย่างจริงจังนะครับถ้าท่านมีความจริงใจที่จะเปิดเผยความจริงให้กับสาธารณะ ประการสุดท้ายครับ ในเรื่องข้าวผมคาดว่าวันนี้นะครับที่ประชุมคณะรัฐมนตรี จะมีมติออกมา ในเรื่องของการลด โควต้า การจำนำข้าว ผมยังไม่แน่ใจว่าจะมีการลดราคาลงมาถึง 12,000 หรือ 13,000 บาทหรือไม่นะครับ แต่ถ้ามีการลดราคาจำนำจาก 15,000 เหลือ 12,000 13,000 และมีการจำกัดโควต้าให้น้อยลง ผมคิดว่านี่ เป็นการยอมรับความจริงของรัฐบาลว่าโครงการจำนำข้าวที่ท่านอวดอ้างตั้งแต่การหาเสียงเลือกตั้ง ว่าจำนำข้าวทุกเมล็ด ที่ราคา 15,000 บาทนั้น มันไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงและมันไม่สามารถเดินหน้าต่อไปได้ ทีนี้เมื่อท่านยอมรับและท่านมาลด 15,000 เหลือ 12,000 หรือลดโควต้าลงเนี่ย คำถามที่ต้องถามกลับไปก็คือว่า มันได้แก้ไขปัญหา การทุจริตคอร์รัปชันหรือไม่ เพราะวันนี้เราขาดทุนประมาณ 260,000 ล้านผมย้ำอีกครั้งต่อปี เงินที่มันรั่วไหลออกไป นอกระบบ คิดตามตัวเลขธกส.นะครับธกส.บอกว่า 260,000 เนี่ย เกษตรกรได้ 84,000 เพราะฉะนั้นตัวเลขที่รั่วไหลออกไปประมาณ คิดคร่าวๆประมาณ 70% เกษตรกรจะได้เงินประมาณ30% หรือ 30% เท่านั้นของเงิน ที่เสียออกไป เพราะฉะนั้นปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ว่าท่านจะลดปริมาณขาดทุนจาก 260,000 ให้เหลือประมาณปีละแสนล้าน เพราะตราบใดที่กระบวนการยังเป็นแบบนี้ ก็หมายความว่าท่านลดลงเหลือแสนล้าน เกษตรกรก็จะได้เหลือประมาณ 30,000 นักธุรกิจพ่อค้าโรงสีก็จะเอา 70,000 ที่เหลือไปอยู่ดี เพราะฉะนั้นนี่ไม่ใช่ทางออกครับ ผมคิดว่าถ้ารัฐบาลมีความจริงใจ มันไม่ใช่เรื่องของการลดปริมาณหรือลดราคาจำนำแต่มันเป็นเรื่องของการที่จะทำอย่างไรให้เงินที่เสียไปทุกบาททุกสตางค์นั้น มันเข้าไปถึงมือเกษตรกรอย่างจริงอย่างจริงแท้ ถ้าเงิน 260,000 ล้านที่เราเสียไปปีที่แล้วเนี่ยถึงมือเกษตรกรทุกบาททุกสตางค์พวกผมจะไม่ค้านเลย แต่ว่าขณะนี้ ตัวเลขที่มันสะท้อนออกมาให้เห็นก็คือว่า เราขาดทุนเท่าไหร่ถึงมือเกษตรกร 30% ครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ท่านไม่ได้หาช่องทางในการปิดช่องทางการทุจริตเลย แต่ท่านบอกว่าเงินขนาดนี้มันเสียหายมันรับไม่ได้ ลดลงมาให้ขาดทุนเหลือแสนล้าน แต่ไม่ได้พูดเลยว่าจะป้องกันช่องทางการรั่วไหลอย่างไร นี่คือสิ่งที่ ผมคิดว่ารัฐบาลไม่ได้คิดเพื่อเกษตรกร ท่านเพียงแต่คิดที่จะให้โครงการนี้มันเดินหน้าต่อ โดยที่ท่านไม่กระเป๋าขาดกระเป๋าฉีกเท่านั้นเอง แต่ว่าสิ่งที่ นักการเมืองหรือพ่อค้าที่คิดจะทุจริตคอร์รัปชันกับตรงนี้ เขาก็เดินหน้าได้ต่อ เพียงแต่จะโกงได้น้อยลงเท่านั้นเอง และเกษตรกรก็จะได้รับผลประโยชน์ น้อยลงจนแทบจะไม่เหลือ ก้านไอติมให้กับเกษตรกรด้วยซ้ำไป นี่เป็นสิ่งที่ผมอยากฝากไว้นะครับ ว่าท่านคิด จะช่วยเหลือเกษตรกรวิธีการแก้ไขปัญหา ไม่ใช่เรื่องของการคิดลดราคาจำนำหรือลดประมาณอย่างเดียว แต่จะป้องกันทุจริตการรั่วไหลของเงินได้อย่างไร นี่เป็นสิ่งที่ผมฝากไว้ในกรณีของข้าวครับ เชิญคุณมาริกาครับ